แล้วแขกนี่ไง
หักเอาเหรอ
หักเอาเลย
เหรอ
ไหนเดี๋ยวไปดูก่อน
เอามานี่มาดูนี่
แต่ถ้าหักไม่เป็นก็ไม่ต้องหัก
แป๊บนึง
เอามันได้อยู่นะ
นี่ไงอ่ะ เนี่ย อันนี้อะไร
ตรงนี้มีมาอุ้ยแม่ตรงนี้อันใหญ่เลย
นี่หนูไปหักตรงนู้นก่อนนะ
น่ะตรงนู้นอันใหญ่เลย
อืมอ๋อหายไปไหน ไหนฝั่งนู้นไปดูของนู้น
นี่ตรงนี้
ได้หมดได้หมด
ได้หมดถ้าสดชื่น
มดแดงนี่ไงมดแดงตอมเต็ม ไหนหน่อใหญ่อะ
ตรงนี้
เบิ้งแล้วหักให้เขาเอิ้นว่าเป็นนอเองก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ ลองมันคันเนี่ย
เนี่ยต้องใช้มีดฟัน
ว่ามันเป็นจังซี่ มันเป็นจังซี่ไม่ต้องเอาเด้อ
แม่เอามีด
ว่า อะไรพื้นที่เต็มไม่ได้ถ่าย เลิกถ่ายแล้ว
แล้วทั้งนั้นมีไหม
นี่อยู่ข้างใน
ไหน เล็กไปไหมอ่ะ
แม่
เอาไปเถอะ
แม่ตรงนั้นน่ะหนูหักไม่ได้อันใหญ่เลย
เออเออเดี๋ยวแม่ไปเอา
เออมันอันใหญ่เกิน
ดูหนูขอ
เอามันสิ
อ่ะ
อะไร
อากาศนี่บรรยากาศ
ไม่งั้นก็ไปดูทางของพ่อแขกนะ
ที่นะ วานเขาฮะ
ไปดูของพ่อแขก ลองมดด้วยเนี่ย มันยังไม่เกิดเลยนะมันหลุดหน่อยๆน้าแขกทำอะไร
อันนี้อะไร
มันคือเอาออกแล้ว
อ๋อได้ได้แต่
อือฮึ
นี่ไงหน่อนี้ได้ไหมอันเล็กๆ <laughs> อันเนี้ยได้ไหม มันกินได้ไหม
โอ้ กินไม่ได้หรอกรอ
มันกำลังสิเกิด
ยายบอกว่า อันนี้มันเป็นกิ่ง กิ่งมัน
มันกำลังเกิดเนี่ย
เนี่ยอยู่ทางเนี้ยอีชี
ไหนหนูเฮ็ด มันบ่ได้เดี๋ยวแม่เฮ็ดเอง
ตรงนี้หนูฟันจะเละ
ว้ายไปฟันจังไหนบัดน่ะเบิ่ง
ทำไม่เป็น
มันหักบ่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่มันดึงไม่ได้ โอ้ย
นี่ไง มันก็ได้แล้วโอ้อันใหญ่มากเลยทุกคน
ทำไมกูดึงไม่ได้ อันใหญ่ถ้าแขกถ่ายยูทูบอ่ะ
อืม ไหน ไม่ได้ถ่ายหรอกค่ะอันนี้ โอ้
มีแค่นี้แหละ
มันเนี่ยแม่อันเล็กเต็มเลย
เออเอาอันนี้ได้ไหมเอาแบบไหนวะทำแบบไหนวะ ทำแบบนี้เปล่า
โอ้ เออทำอย่างนั้นเลย
ใช่ไหม
เออทำอย่างนั้นแหละ
เอิญดึงออกมา
โอ้
อ่ะดึงให้หน่อยโอเค
นี่ไง
ทำด้วย
โอ้ดึงไม่ขึ้น
มันไม่ได้เดี๋ยว เขาให้ตัดเอาใช่ไหม
น่าจะ
ถ้ามันดึงออกไม่ได้ก็ตัดถ้าดึงออกได้ก็ตัดแหละเอ้ก็
โอ
เอามา
ดึงเอา
้เอาดึงเอาลูก ดึงดิ
หนึ่งออก
เราไป
เฮ้ยตะขาบ
ไหน
น่า
ไหนวะตะขาบ
อยู่ไหน
มาอยู่ตรงนี้น่า
ไม่เห็น ดีบ่ตอดมือลูกอยู่ใส่
เนื้อสีดำๆเนื้อ
ยังไม่เห็นเลย
โอ๊ยเออมึงอย่าพูดดังดิมึงเข้าไปชี้ไป
ดูเอามีดมาเอามีดมา นี่นี่นี่ นี่นี่เข้าไปเลย
ตาดีแท้อีห่า
ดีมือน้อง
มันไม่ใช่ตะขาบ
คือตัวอะไร
มันแมงอะไรไม่รู้
ก็มันเหมือนตะขาบอ่ะ
โอ้
โอ้
หัวเล็ก
ไปแล้วพอแล้ว
โอ้อะไร
อือฮึ ได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ มันใช่ไหม
ยังไม่
ก็เอาไปเถอะ
เอาแล้วโตนี่กับเขาก็ไม่เกี่ยว
ไหนลูก ตรงไหนอีก
มันเข้าไปลึกๆแล้ว นี่
มีอีกไหม
นี่นี่ได้ไหม
อันนี้ก็ได้ใช่ไหม เอาดูก่อน
เออก็ถือโทรศัพท์ดี
โอ้ย โอ้ย มันคือแข็งแท้
ดูหนูถือให้
ไม่เอาอันแข็ง
น้องก็ตัดได้เท่าที่ตัดได้แต่วะ
นี่นะคะชมวิวค่ะ
อืม
รอบบ้านก็จะมีทุ่งนาอะไรประมาณนี้
ไหนเดี๋ยวหนูไป
นี่
อันเล็ก
มาหาหน่อไม้
เล็ก
เดี๋ยวขอหน่อไม้
โอ้ ทำไม่เป็น
ได้หลายอยู่นะคะ
เยอะอยู่ ฮะ
หาหน่อไม้นี่นะต้นหน่อไม้
ไม่ใช่เขาเอาตรงนี้หรือเปล่าอย่าแบบนี้หรือเปล่าแม่ก็ไม่รู้
เขาให้ดึงเอา
แม่ดู
ดึงเอาเหรอ
แม่แม่ดูตรง
โอ้
หน้าคุหนู
มันมีตัวอะไรหรือเปล่า
มดมดแม่มดแดงไฟ
ระวังมดแดง เอาสับรถ
อืม
อืมได้แล้ว เออ นี่แล้วจ้า
แม่
หืมหืม
แม่ตรงนู้นน่ะเป็นสระน้ำดูดิสระน้ำของครูอึ่งอ่ะ
กระโดด
เออทำไมนาป้าถิ่นไม่เห็นทำเลยวะ
ก็แม่ทำหมดแล้วนั่นแหละตรงโน้นน่ะแต่ว่า
ชี้ลองมดนะมดอะ
ขายแล้ว
ทำ ก็ก็
ขายให้ครู
นาครูอึ่งไง
อืม
ไม่แต่ทำไมไม่ทำนานาป้าดิดเนี่ยต้องกว้างเนาะเออเนาะเนาะเนาะ
ขาย
ทำอะไร
ทำสระน้ำ
ไม่ต้องมาทำแล้ว
เปียกทำอ่ะ
มีหมดแล้วแต่
ดื้อ
ก็มีหมดแล้วแต่เราไป
ไปลูกพอแล้วปิด
ปะ
เล่นไม่ได้
ปิด
แค่จบไปกันแค่นี้นะคะบ๊ายบาย